เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเฟนชาวเกียวเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับคลิป Pay และอ่าน patch ใหม่กันนะผมก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาก็จะเป็นน้องเฟอร์เรสนั่นเองนะสำหรับน้องเฟอร์เรสเนี่ยหลังจากที่เรา login กันมาอย่างต่อเนื่องนะผมในที่สุดก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ login ครบทุกวันนะผมก็ได้น้องมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ใช่เปล่า ใช่เหอะอ่ะใช่นะฮะโอเค <laughs> อ่าได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็คุกกี้พร้อมกันเลยอ๋อกิจกรรมก็หายไปเลย แสดงว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทำอ่า login ครบนะผมก็มันจะมีกิจกรรมให้แลกเพิ่มเติมนะ แต่อันนี้ผม login ครบทุกวันนะผมเพราะว่าตื่นเต้นมากอยากได้น้องมากก็เลยแบบเออ login ครบทุกวันเลย <laughs> โอ้ไหนก่อนที่เราจะไปว่าอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประกาศอัปเดตกันดีกว่านะผมซับตัวของครีมเฟอร์เรสนะผมอ่าก็น้องครีมเฟอร์เรสมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งครีมเฟอร์เรสเนี่ยเราอย่างที่บอกก็คือน้องเนี่ยไม่สามารถรับแบบปกติได้นะผมแต่ว่าเราจะสามารถรับได้จากกิจกรรมโดยจะมีกิจกรรม login ถ้าเรา login ครบทุกวันเลยเนี่ยเราจะได้รับน้องตั้งแต่เปิดวันเลย แต่ถ้าเรา login ไม่ครบเนี่ยเราต้องไปทำภารกิจเพิ่มเติมนะผมซึ่งจะมี mission ที่สามารถรับได้ในกิจกรรมนั่นเองนะ แต่ว่าพอหลังหมดเดือนนี้ไปเนี่ยกิจกรรมก็จะยากมากขึ้นในการหาตัวน้องนะผมดังนั้นใครที่เล่นช่วงนี้เนี่ยก็จะหาน้องได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะส่วนกิจกรรม title นะผมก็เปิด chapter สองขัดครูใจฟูนะผมเหมือนเดิมสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่วันนี้นะผมยาวจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า skin ก็มี skin ใหม่เป็นของน้องเฟอร์เรสนะผมนกกระสาหน่วยจัดส่งสุดนุ่มฟูนะผมเป็นระดับ super epic นะ ซึ่ง skin นี้นี่มาในธีมแบบนกกระสาส่งเด็กปะเออถ้าผมจำไม่ผิดที่มันเป็นนิทานนะฮะก็ถือว่าน่ารักดีนะผมแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ผมเคยพูดไว้ผมไม่ค่อยชอบแนวแบบธีมสีนาวิเท่าไหร่แต่ว่า splash art น่ารักมากนะฮะเดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องเอา คืออุตส่าห์เก็บดาวเกลือรอไว้เลยนะผมก็คิดว่าอาจจะแลกน้องเฟอร์เรสนะเพราะว่า skin สวยจริงนะผมแก้ไข bug ปรับสมดุลเกมนะผมก็จะมี bug ของบีทรูทนะแก้ไข bug ที่ทำให้ลูกธนูบีทรูทหายไปหลังจากกลับมาจาก bonus time ในขณะที่ไม่ได้รับเยลลี่ธนูบีทรูทนะผมแล้วก็ตัวของสมบัติเนี่ยก็มีการ buff ตัวของขนน้ำตาลออโรราก็คือสมบัติขนนกเนี่ยมีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ขนนกน้ำตาลนะผมให้สูงมากขึ้น แผ่นนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะ ปรับสมบัติชิ้นเดียวนะผมการปรับปรุงอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของแพ็กเกจ มีการเปลี่ยนโบนัสการซื้อขายของแพ็กเกจใหม่จาก potion คุกกี้เพชรเป็นคุกกี้เพชรตั้งแต่แพ็กเกจของคุกกี้เฟรชครีมสดเป็นต้นไป ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยแพ็กเกจเวลาเราซื้อเราจะได้เป็น potion ถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เป็นชิ้นส่วนแบบตรงๆแทนเลยนะผมแล้วก็มีการกำหนดเปลี่ยนแปลงการมอบสัญลักษณ์เปลวไฟใหม่นะผมเมื่อก่อนเนี่ยจะมอบให้เป็นรางวัล season สนามแข่ง แต่ใน patch หน้าหลังวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นวิธีการมอบให้ตามระดับของสนามแข่งปัจจุบัน ก็คือถ้าใครสังเกตไอ้ตรงเลเวลผมนะผมไอ้ที่มันเป็นไฟไฟลุกๆตรงอ่ะตรงเลเวลเราตรงชื่อเราเนี่ยที่อยู่ตรงมุมซ้ายบนเนี่ยอันเนี้ยก็คือไอ้เปลวไฟที่ว่านั่นเองนะผมโอเค ใน patch นี้ก็มีประมาณนี้เนาะเราก็มาอัพเลเวลตัวใหม่กันต่อดีกว่านะผมสำหรับน้องเฟอร์เรสเนี่ยก็เป็นคุกกี้ระดับ epic ทั่วไปนะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกวิธีการปลดล็อกเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านนะผมดังนั้นใครที่มาเล่นช่วงนี้เนี่ยจะปลดล็อกง่ายกว่าปกตินั่นเอง อ่าโอเค ใช้ของอัพตัวพรแคนดี้ไปนะผมแล้วก็อัพตัวของพรแคนดี้ขึ้นมาเนาะซึ่งก็เหมือนตัวใหม่ๆทั่วไปก็คงคิดว่ามีพรประจำตัวนะผมก็เป็นพรเพิ่มคะแนนเยลลี่ใบหญ้าแสนอบอุ่น น้องมีพรอะไรบ้างเนี่ย มีหมีเหลืองมีธรรมดา มีเยลลี่ทุกชนิด เยลลี่เหรียญทั้งหมดนะผมทีนี้เราไปดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันต่อนะผมก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสายให้แต้มเนาะ สิบหกวินาทีนะผม โอเค อุ้ย ผมลืมอย่างหนึ่งทุกคน ผมลืมเปิดหีบทอง <laughs> อุตส่าห์ดองหีบทองไว้เมื่อคืนลืมเปิด โอ้ my god เสียดายฟรีเลยอะโอ้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนอะจริงๆควรจะมาเอาหีบทองก่อน ก็คือมันจะได้เศษฟรีนะเออแต่ว่าอันนี้ผมพลาดไปเนอะอ่ะไม่เป็นไรตื่นเต้นไปหน่อยถือว่าน้องเฟอร์เรสนี่ถูกใจเราดังนั้นเอา potion สดยัดไปเลย คุ้มๆนะฮะ <laughs> ใครคุ้มอ่าก็รู้กันอยู่ แล้วก็ไม่มีอ่ะน่าจะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาในร้านคงร้านค้าเนอะทุกอย่างน่าจะยังเหมือนเดิมเดะนะโอเค ก็คืออย่างว่ามันเป็น patch อัปเดตกลางเดือนเนอะดังนั้นพวกกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรเยอะเท่าไหร่หลักๆก็จะเป็นเด่นคุกกี้ใหม่เนาะส่วนพวก mission อื่นๆ ก็จะเป็นอ่า mission ปริศนาของน้อง มี mission เกี่ยวกับสมบัติอ่า mission นู่นนี่นั่นเนอะซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมมากหรอก แล้วอย่างนี้บอกไปว่า patch นี้เนี่ย buff มาเป็นขนนกดังนั้น สมบัติประจำตัวน้องเฟอร์เรสก็น่าจะเป็นขนนกน้ำตาลเนอะ ซึ่งก็ต้องดูอีกทีว่าขนนกน้ำตาลเนี่ย buff มาโหดเทพแค่ไหนนะ ก็ น้องเฟอร์เรสเนี่ย cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วิถูกไหมอุ้ย cooldown เร็วนะ ถ้าอย่างนี้นี่ผมว่าน่าสนใจมากในการหยิบมาแบบเอามาใช้ในฐานะผลัดแรกนะผมเพราะว่าถ้าจังหวะเดียวกันกับพวกแบบบูสลาสจังหวะเดียวกันกับพานาคอตต้านักบินอะไรเงี้ยผมว่ามันจะเป็นตัวที่แบบน่าเล่นมากๆเลยนะเอออาจจะเป็นตัวที่แบบโหดมากๆก็ได้นะแต่อันนี้ก็แค่คาดเดานะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลั่งเล่นจริงทีว่าแบบเออโหดจริงหรือเปล่าหรือจอจี้นะฮะ โอเค แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าน้องก็จะมี skin ใหม่นะผมก็จะเป็นระดับ super epic นะ ซึ่งตู้ก็จะแยกมาจากน้องแซงอีกทีนะผมอย่างที่บอกไปว่าผมอะดาวเกลือพอแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าเปิดออกหรือเปล่า ถ้าเปิดไม่ออกเนี่ย ก็อาจจะแลกเลยนะผมเพราะว่าผมชอบ skin น้องมากเอออ่ะลองเปิดดูสัก roll นึง ซึ่งมันไม่ออกหรอก แต่ว่าเราเปิดเล่นๆนะฮะ เปิดเล่นๆของจริงได้สิงโตมา <laughs> อ่ะดูท่าน่าจะไม่มีอะไรมากมายเพิ่มเติมแล้วนะผมผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่นน้องเฟอร์เรสสักนิดสักหน่อยเลยดีกว่าอ่ะแล้วก็กิจกรรมก็มีการเปิดจัตุรัสคัดคูใจฟู chapter สองนะผมแล้วก็ตัวของ challenge ของน้อง เฟอร์เรสนะส่วน challenge ของน้องทวิงเกิลปิงเนี่ยก็หมดอายุเป็นที่เรียบร้อยนะผมใครที่ไม่ได้เล่นไว้ก็อาจจะใส่เจียเสียใจนะโอเคสมบัติเป็นสายเยลลี่หมีนะผมไม่ได้ใช้สมบัติประจำตัวแสดงว่าใน challenge นี่เยลลี่หมีน่าจะเยอะนะเมื่อกี้นี่มันมีอะไรสปอตไลท์ผีหมีถูกไหมพอดีว่าดูในคลิปตัวอย่างมานิดๆหน่อยๆแล้วนะผมไปเราเริ่มไปลุยกันเลย ก็คือพอแปลงร่างปุ๊บแล้วเราพอเรากระโดดสอง step ปุ๊บอ่ะแล้วกดสไลด์อีกทีนึงน้องเนี่ยก็จะกระโดดเอาเรียกว่าเอาหางจุ่มลงมานะแล้วก็ สร้างเป็นผลิตเยลลี่แล้วก็เป็นเด้งสปริงขึ้นมาเนาะเออโอ้ยผมลืมเปลี่ยน set skin เลย เป็น set skin เยลลี่น่ารำคาญ <laughs> ตอนนี้ไม่เรียกเซตผู้เอกกีแล้วเรียกเซตน่ารำคาญแทนเพราะว่าเสียงแม่งดังน่ารำคาญมาก <laughs> โอเคเมื่อกี้เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะที่มันเป็นเยลลี่หมีอันใหญ่เนาะอันนี้ก็คือเป็น candy อ่า candy เนี่ยผมว่าเอาเก็บไว้ใช้ในจังหวะแบบไอ้นี่ได้อยู่นะ แบบเอาจะเอามาไว้แบบเก็บเยลลี่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเออ ผมว่าแบบมันน่าสนใจอยู่นะ เพราะมันเป็นความสามารถ candy เดียวกันกับพีชแล้วก็ตัวของไอตัวไอนี้เลยนะ อ่าจอมโจรนะฮะจอมโจรคุณธรรมเออซึ่งความสามารถ candy ของจอมโจรคุณธรรมเนี่ยมันก็ช่วยเก็บเยลลี่ได้นะแล้วก็มันมีระยะแม่เหล็กด้วยใช่ปะอ่ะเนี่ยมีระยะแม่เหล็กด้วยนะดังนั้นผมว่า candy เดียวกันเลยเออแต่ไม่รู้ว่าจะมีแบบแคนมีมีมุก cancel jump หรือเปล่านะเออเพราะว่ามันถ้ามัน cancel jump ได้เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะฮะอย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าเล่นกับระบบ cancel jump เออ โอเคซึ่งถ้าดูจากโครงสร้างด่านแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมีแบบ save candy ไว้ใช้ในจุดที่แบบจำเป็นนะเพราะว่าเท่าที่ดูมันมันเหมือนมีสิ่งกีดขวางที่แบบถ้าทำลายแล้วจะได้เยลลี่หมีเพิ่มนะแต่ว่า เราไม่จิ๊บมากไงอ่ะเราก็เล่นไปเลยนะ โอเคอ่ะอันนี้เป็นโพชนี่ potion น้องเวลาเก็บปุ๊บน้องมีโล่ด้วยอ่ะแล้วก็มีเหมือนเป็นระยะแม่เหล็กแบบหนึ่งปะเนี่ยมีแม่เหล็กด้วยนะฮะไม่รู้ว่ามัน อ่ะโอเคใช้ skill ไปก่อนเออ ใช่ไหมเอาโล่หมดซะแล้วโอ้นึกว่าจะนานกว่านี้นะผมโล่เราอยู่แค่แป๊บเดียวเองอะ ก็คือน้องมีความสามารถประจำตัวที่แบบเมื่อเก็บ potion ปุ๊บ อ่ะ ก็จะสามารถที่จะมีโล่แม่เหล็กด้วยนะผมเออดีนะเป็นความสามารถที่แบบดีดีนะฮะ น้องนี่เท่ากับว่าเอาไปเล่นเป็นผัดแรกเก็บ potion ได้สักสองขวดขึ้นไปก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเออเท่ากับว่าถ้าน้องเอาไปเล่น Breakout นี่ผมว่าเป็นตัวที่แบบ สามารถเอา mechanic ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะแบบตรงไหนที่แบบมีเป็นด่านที่มี potion อะไรเงี้ยเออผมว่าน้องถือว่าน่าหยิบไปใช้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า อุ้ยเอ้า potion ไม่นะ <laughs> มัวแต่พูดมากผมไม่ได้เก็บ potion โอ้โหเศร้าเลยนะ อุ๊ยท่าตายน่ารักจุง อุ๊ยน้องเฟเรสน่ารักมากๆเลย ดันตำแหน่งลูกรักดีปะเออ ถ้าโหดนี่จะดันขึ้นตำแหน่งลูกรักเลยนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าดีไซน์น่ารักมากจริงๆนะฮะน้องเฟเรส patch นี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะไม่มีอะไรเยอะแบบไม่มีอะไรเยอะจริงๆ เพราะว่านั่นแหละตามนั้นคือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเน้นไปในเรื่องของน้องตัวใหม่เนาะอย่างที่บอกน้องเฟเรสเนี่ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านตรงที่แบบในเรื่องของการปลดล็อกนะฮะคือน้องก็จะปลดล็อกยากกว่าชาวบ้านนิดนึงเพราะว่าน้องเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแบบทำกิจกรรมเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังอ่า patch นี้เป็นต้นไปเนี่ยน้องจะปลดล็อกยังไง เพราะว่าอันนี้คือทางทีมงานเขาบอกมาเองว่า น้องอะถ้าเกิดหลังหมดกิจกรรมนี้ไปปุ๊บอะน้องจะหายากกว่านี้นะผมดังนั้นผมแนะนำว่าเออใครที่อยากได้น้องใครชอบน้องใครอยากเก็บความน่ารักของน้องไว้อะไรเงี้ยรีบๆเก็บไว้เลยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะปลดล็อกหาง่ายเป็นพิเศษ ก็เดี๋ยวต้องไปทดสอบเรื่องจังหวะอีกที แล้วก็เอาไปเล่นดูอีกทีว่าเออ น้องจะ work ในตรงจุดไหนบ้างเล่นเป็นผลัดแรกโหดไหมเล่นเป็นผลัดสองโหดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเล่น Breakout โหดไหมอ่าก็ต้องไปรอดูอีกทีนะผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย